สวัสดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็แม่จีดได้มาฮอดท่าเดือนเด้อจ้า มาฮอดท่าเดือนแล้วก็สิลงมาเบิ่งว่าเฮือนบ่แพน ข้าเจ้าเฮ็ดไปฮอดขันได้เนาะความคืบหน้าก็สิมาติดตามไปนำการกล้องก็สั่นๆได้เอามือจับ
สบายดีพี่น้องสนุกกับภาพแม่จีดลงมาแล้วพี่น้อง
ไปติดตามไปเบิ่งแม่จีดสิถ่ายรอบๆให้เบิ่งเด้อจ้า
เสร็จแล้วที่แล้วล่ะพี่น้องมีแต่ใส่บานประตูอะไรแบบนี้ ก็ค้ำทางในแล้วก็ใส่เพดานพี่น้องเพดานทางใน แต่คอบ่ทางในได้จ้ะ
พ่อบอก
นั่นแหละนั่นแหละ
พ่อบอกพ่อฮะ
ประมาณมัดหนึ่งก็ได้ซื้อตื้ม
สิเด้ เออพ่อตี
เฮ็ด
ขัน
ทางในเด้อจ้ะแม่
เออทางในพ่อพ่อพ่อ คอยว่าพ่อ
พ่อบอก พ่อบ่พ่อเพราะว่าทางในมันลวงยาวเลยจ้ะอันเท่าหน้าประตูทางพี่ยาวเด้ทางประตูหน่อยนึง
ถ่ายไปล้อมรอบนะจ้า
มันจังน้อยมองนี่ฮะพูด
ติดตามไปเบิ่งความคืบหน้า
มองซับหนึ่งนะมองมัดหนึ่งเลย
ใกล้แล้วใกล้สิถึงความฝันแล้ว ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง อีกน้อยหนึ่ง เก้าสิบละประมาณละใกล้สิห้าร้อยละ ติดตามไปนำกัน อันนี้ก็คือแห่ทรายทรายเด้อพี่น้อง ทรายเพิ่นสั่งมา เพิ่นสิปู อ่าเทเพิ่นสิเทพื้น เฮือนเฮือนเฮือนครัวพี่น้องสิเฮ็ดเฮือนเฮือนครัวบนแต่งกิน อันนี้ก็คือแห่ ตัวนี้ก็คือทรายจ้าสั่งมาแล้ว เท พี่น้อง เฮือนสาวนกบ่าวแพรคนขยัน เมื่อกี้ก็มา มาเบิ่งแล้วก็ภูมิใจนำลูกเนาะดีใจนำลูกหลายหลายผลสำเร็จสิมาฮอดแล้ว จ้า กินหยังลุงเพชร กินบ่เอิ้นไผเลยนะ ญาติหมูกินน้ำ ซุป <laughs> มาเบิ่งเฮือนอันนั้นห้องน้ำเพิ่นพี่น้อง ห้องน้ำนี่ก็เทพื้นแล้วแล้วยังบ่ทันแต่ปูแต่กะโลกับโบกเด้อจ้า ห้องน้ำสาวนุก ยังมาใส่ท่านใส่หัวสวม เทพื้นแล้วเรียบร้อย ยังเต็มโปกกระปูกะโล งามบ่พี่น้อง กว้างเติบ ประมาณสิห้อมบ่ห้อมนะพี่น้อง นี่ทางใน ทางใน ถ่ายรอบๆให้พี่ให้น้องผมก่อนนะจ้า อันนี้ก็ ด้านข้างกับด้านหลัง พี่น้อง ด้านข้างด้านหลัง
แกขนมไม่จะหน่อยบอกมา
ตัวนี้ทางทิศ ทิศตะเวน ตะเวนออก เสลียงนะบ่แม่นทิศแท้พี่นะ
บ่แล้วเจ้ากินพาเมีย
อืมจบแท้ลุง ลุงนี่ก็จบเอเลยจะกัดจงเงินให้โต สำเร็จแล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องแต่ว่าท่านได้นะติดตามพี่น้องกัน แม่เจ็ดสิบห้าขึ้นเบิ่งเทิงเฮือนนำด้วยจ้า ของไม้ของตอกสะดุด มันก็ล่มนั่นนะนี่ก็ก้อนไม้พี่น้อง หดน้ำนี่ก็ได้กินสบายเลยบ่ต้องไปหาไกล ยามพ้นกินก็เดียวนี่เลือกกินมันออกหน่อไม้ อันนี้คือนายผักบุ้งเพิ่น เพิ่นปลูกเพิ่นหวานเพิ่นน่ะ นี่ พี่เปียมีหันห้อยเลยไงบ่ได้หดน้ำ แบะ สาลี สาลีปลานั่นใหญ่เลยพี่น้องจะได้ก็ออกฟัก หอมผักหอมป้อมเด้อขนาด เมื่อกี้ก็มาแต่เซโนแล้วใหญ่แล้วปลาสาลีตัวน้อยน้อยแนมเห็นพี่น้องใหญ่แล้วเคี้ยวแล้วไปทิศเดียวหนึ่งเมื่อกี้หอดไปหอดบ่ทิศเดียวนี่ กลับมาบัดนี้ใหญ่แล้วกบมักสาลีคราวเดียวเนี่ย อันนี้ก็คือถาดตากหญ้าเพิ่นเด้อจ้ะ ไปแตะไปแตะนี่เพิ่นตากหญ้าสูบเพิ่นเด้อ มาบัดนี้แม่จีสิพาขึ้นเบิ่งทางเทิงเฮือนเด้อจ้า อันนี้นี่คือแนวนายพระอีตู่เพิ่นเด้อจ้า
ให้ไปเลย
เพิ่นสิอาเมียนเฮ็ดแนวนี่
เอาทุกที่สอง
พระอีตู่ พระอีตู่ อันนี้ก็คือหมักเพชรเพิ่นเก็บขึ้นมาตากเมียนเดิมเพิ่นซุปพี่น้อง เก็บมาเฮ็ดหมักเพชรแห้งตากแห้งเมียนกิน เมื่อกี้ มาเบิ่งกัน จะเฮ็ดหยังบ่แพน
ฮัลโหล
ลูกเคยกะถ่ายคลิปอยู่นะ
มาได้ที่บ้าน เบิ่ง
แม่เฒ่าก็หาก็มาฮอด
ห้างนี่จ้ะ
มาฮอดก็ลงมาเบิ่งเฮือนเพิ่นเลยพี่น้อง ติดตามไปนำกันจ้า อันนี้ก็คือบริเวณทางในเด้อพี่น้อง
มาให้เอาได้มาจับไม้อยู่เลยนี่
ถ่ายเอาคนงามคนหล่อรูปหล่อคนเท่พระเอกหนัง
ว้า ขนาดเข้าคลิป
อันนี้คือเฮือน
น้ำเจ้าอันดังเลยช่องเจ้าอ่ะ
เออ ก็ว่าอยากดังไว้สันละวะ เนาะ
ดังระเบิดเลย
ว่าหยอกกันเล่นพี่น้อง ให้คอยดังแหน่คอยจังสีสบาย เด้พี่น้องเข้าพาเฮือน กว้างเติบนี่นี่สิขันห้องเด้อจ้า ตัวนี้เพิ่นสิขันเพิ่นใส่อะ เส้นละจ้ะ เฮ็ดขันเฮ็ดห้องตัวนี้ ขันห้อง คือประตูทางเข้าตัวนี้ ขันห้อง นี่ก็มาถ่ายแต่เทิงลงลง มาอยู่นี่กะ อยู่งามพี่น้อง
เอาชัวจะว่าเฮ็ด
ยืนแต่เทิงเฮือนพี่ลงไปกะแจ้งแจ้ง
เฮ็ดงูใหญ่เลยก็บ่เฮ็ดงูใหญ่มันก็ไหลรั่วลงแห้ง
บอนหมูใหญ่ได้จะหน่อย
สี่
เก็บมันงอดเข้า
มาตามไปไปนี่นะ เฮือนบริเวณเฮือน
อันนั้นนาคนด้าร้อยเข้าเลยมันค่ำ
ตัวนี้ เปิด
มือ
ยังบ่ได้สะสางเด้อเพราะว่าพอทันสำเร็จ
ให้กับจ้อไม่ก็ได้
หาก็ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ห้องน้ำนะ
มื้ออื่นแล้ว
เป็นเบีย
คงแล้วมื้ออื่น มื้ออื่นแล้วแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือสร้าง
ตีทับด้วยแหละ
สร้างเพิ่นมาเฮ็ดซอย แล้วก็กับกับอาลุงเพิ่นลุงสนุก มาถ่ายรอบรอบ เนี่ยออกมาทางนี้
ก็
โซนทางนั้นก็คือคอกเป็ดคอกไก่
เทนี่
คอกแบะคอกหมู คอกกระต่ายอยู่เบื้องนี้ทางหลังทางหน้าบ้าน ใช่ แฟนก็เฮ็ดน้ำกัน สิไปในเมืองสิไปซื้อของกินซื้ออันนะหมูมาแกงใส่หน่อไม้กันสิเค็ดกับไม้แกงกินมื้อแลง สิไปอาจไปเปลี่ยนรถน้ำเจ้าเอารถเจ้าเอารถพอเฒ่าเจ้าขึ้นนะ พอคอยเอารถคันนี้ไปพอรถรถอันนั้น ขี่บ่ม่วน ลงเฮือน ผ่านก่อน ย่างมาทางพี่ มาเบิ่งมุมมุมมุมทางนี้เด้อจ้า มาเบิ่งมุมทางด้านหน้าเด้อจ้า ตัวนี้คือทางหน้าเฮือนเด้อพี่น้อง ด้านหน้า พระเอกเสือดำกะ กุดข้ามแอวอยู่พี่นะ พระเอกสอง นี่พี่นะ อันนี้มุมข้างทางอ่ะนะ ทางหน้าหน้าเฮือนหน้าบ้านเดี๋ยวสิเพิ่นสิปินหน้ามาทางนี้ ถ่ายสิรอบๆพี่น้อง รอบๆมาแบบซี่ละสีสีฮูซักว่าเป็นหยังคือปินหน้ามาทางนี้ ก็จะปินมาทางนี้เพราะว่าหนทาง หนทางเด้อจ้า หนทางอยู่เบื้องนี้ นี่ นี่ที่สิถ่ายให้เบิ่ง นี่ตรงนี้ คือประตูทางเข้าเฮือนเพิ่นดินเพิ่นได้จ้า ส่องข้างก้อนไม้ซึ่งไปนี่เลย เพิ่นก็เฮ็ดทางเจาะเข้ามานี่แล้วก็ปิน แล้วมันมีทางตัดขึ้นไปทางพุ่นพี่น้องมีทางอยู่วางหัน เวลารถใหญ่มาเขาเจ้าตัดทางมาสมมติเขาตัดทางแต่ยังมาเขาปูย่างปูย่างนี่สิเป็นบ้านเป็นเมืองคนล่ะกะ ปินหน้าใส่ทางเลยจ้า ภาคทางเบื้องนั่นเป็นภาคทางเบื้องนั่นก็สิเป็นหัวเป็นสวนปลูก ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหญ้าเพิ่นล่ะกะ ปลูกมักบวบ มะอื้อมะเขือมะเพ็ด เด้อจ้า อยู่ทางพ้น แต่ปิดหนามาทางนี้ แล้วก็มีเพื่อนพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ หลังนึงเพื่อนพี่น้องเพิ่นอยู่ใกล้กับสานุก พี่น้อง ติดตามไปนำกันเด้อจ้า แล้วก็ สิ พากันไปตลาดกัน มาถ่าย บ้านแล้วก็สิพากันไปตลาด ไปซื้อเครื่องมาใส่แกงหน่อไม้เด้อสิเฮ็ดแกงหน่อไม้กิน ไม้ตอกขอกตาเพิ่นก็เอามา พอเรียบร้อย ดินบล็อกสั่งมาก็เหลือสำนี่พี่น้อง เหลือบ่หรือบ่เหลือก็ยังบ่ฮู้เด้อเพราะว่าบ่ทันได้สำเร็จคัก ติดตามไปนำกันจ้า คลิปนี้มาเฮานี่ก็สิลาพี่ลาน้องแล้วเด้อจ้าสิพากันไปตลาดผักติดตามคลิปหน้าเด้อจ้าสบายดีบ๊ายบาย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ